ในปี 1945 เครื่องบิน TBF Avenger จำนวน 5 ลำ ได้บินเพื่อฝึกซ้อมตามปกติรอบสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ในระหว่างการฝึก เครื่องบินเผชิญกับฝนตกหนักและลมกรรโชกแรง แม้ว่าพยากรณ์อากาศจะบอกว่าฟ้าโปร่งก็ตาม นักบินเริ่มสับสนอย่างมาก และส่งวิทยุไปยังฐานทัพ เพื่อรายงานว่าอุปกรณ์นำทางของพวกเขาหยุดทำงาน สิ่งสุดท้ายที่ฐานได้ยินคือ เมื่อเครื่องบินลำแรกลดลงต่ำกว่า 10 แกลลอน เราทุกคนจะลงไปพร้อมกัน แล้วก็เงียบไม่มีใครได้พบหรือได้ยินอะไรจากเครื่องบินทั้ง 5 ลำและผู้โดยสาร 14 คนอีกเลย ในการเดินทางครั้งแรกของเขาสู่โลกใหม่ในปี 1492 คริสโตเฟอร์ โคลัมบัสแล่นเรือผ่านสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา โคลัมบัสรายงานว่าในคืนหนึ่ง เมื่อเขาอยู่บนดาดฟ้าเรือ เขาสังเกตเห็นแสงสว่างว่าปรากฏขึ้นมาแต่ไกล มันไม่เหมือนกับอะไรที่เขาเคยเห็นมาก่อนเลย โคลัมบัสมองดูเข็มทิศของเขาเพื่อดูทิศทาง แต่มันกลับหมุนติ้วและใช้การไม่ได้ คุณอาจสังเกตเห็นว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาไม่ปรากฏบนแผนที่โลกเลย เนื่องจากสถาบันทางการปฏิเสธที่จะยอมรับว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นมีอยู่จริง ในเดือนมีนาคมปี 1918 เรือบรรทุกลูกเรือ 306 คน USS Cyclops ออกจากบาร์เบโดสและมุ่งหน้ากลับฐานที่บัลติมอร์ เรือลำดังกล่าวแล่นผ่านสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาระหว่างการเดินทาง และไม่มีใครพบเห็นมันอีกเลย Cyclops ไม่เคยส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือและหายไปอย่างไร้คำอธิบาย ซึ่งทำให้มันเป็นเรือลำใหญ่ที่สุดที่หายไปในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ไม่มีการพบซากของมันด้วย ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเรือและเครื่องบินหายไปกี่ลำในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ประมาณการคร่าวๆคือเรือ 50 ลำและเครื่องบิน 20 ลำ โดยส่วนใหญ่แล้ว การหายไปนั้นไม่มีคำอธิบายเลย และไม่มีซากของพวกมันหลงเหลืออยู่ด้วย ในปี 1800 เรือใบขนาดใหญ่ชื่อ USS Pickering ออกจากสหรัฐอเมริกาเพื่อเดินทางไปยังหมู่เกาะอินดีสตะวันตก เรือลำดังกล่าวแล่นเข้าสู่สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาพร้อมกับลูกเรือ 90 คน และไม่มีใครได้ยินข่าวจากมันอีกเลย USS Pickering เป็นเรือลำแรกที่ได้รับการยืนยันแล้วว่าหายสาบสูญไปในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา เชื่อกันว่ามันถูกพายุพัดพาไป แต่เนื่องจากไม่พบซากของมันเลย เราจึงไม่มีทางรู้แน่ชัด ละครชื่อดังของวิลเลียมเชคสเปียร์เรื่องพายุพิโรธได้รับแรงบันดาลใจจากสามเหลี่ยมเบอร์มิวดากะลาสีกลับบ้านที่อังกฤษ และเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับน่านน้ำอันตรายใกล้บาฮามาสที่ซึ่งเรือหายไปอย่างลึกลับ เรื่องราวเหล่านี้ทำให้เชคสเปียร์กลับมาเขียนงานอีกครั้ง และเป็นแรงบันดาลใจให้กับบทละครสุดท้ายของเขาเกี่ยวกับพายุในทะเลที่ส่งเรือไปยังดินแดนลึกลับ ซากเรืออับปางในละครของเชคสเปียร์มีพื้นฐานมาจากเรือในสมัยศตวรรษที่ 17 ชื่อ Sea Venture เรือลำดังกล่าวกำลังบรรทุกเสบียงจากอังกฤษไปยังเวอร์จิเนีย แต่แล้วก็เผชิญกับพายุรุนแรงในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา Sea Venture ถูกพายุพัดถล่มเป็นเวลา 3 วัน และแทบจะไปไม่ถึงฝั่ง ผู้รอดชีวิตจากซากเรืออับปางติดอยู่บนพื้นที่รกร้างว่างเปล่าของเบอร์มิวดาเป็นเวลา 9 เดือน เมื่อเครื่องบิน TBF Avenger หายไป มีการปฏิบัติการค้นหาครั้งใหญ่ เรือและเครื่องบินตรวจค้นสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเพื่อหาสัญญาณของเครื่องบิน เรือลำหนึ่งที่ทำการค้นหาคือ PBM-5 Mariner Airboat Airboat ขึ้นบินเวลา 19:27 น.และส่งข้อความวิทยุตามปกติในอีก 3 นาทีต่อมา แต่จากนั้นก็ไม่มีใครได้ยินอะไรจากมันอีกเลย ไม่พบร่องรอยของเรือกู้ภัยหรือเครื่องบิน Avenger ทั้ง 5 ลำ มีการสอบสวนครั้งใหญ่เกี่ยวกับการหายตัวไปของยานพาหนะเหล่านี้ทั้งหมด แต่ไม่มีใครค้นพบอะไรเลย เนื่องจากสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาไม่เป็นที่รู้จัก จึงไม่มีใครรู้ตำแหน่งหรือขนาดที่แน่นอน บางคนเชื่อว่ามันมีพื้นที่ประมาณ 1.3 ล้านตารางกิโลเมตร รอบพื้นที่เบอร์มิวดา บางก็เชื่อว่าสามเหลี่ยมดังกล่าวมีขนาดใหญ่ถึง 3.9 ล้านตารางกิโลเมตร สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเป็นหนึ่งในเส้นทางเดินเรือที่มีเรือเดินทางมากที่สุดในโลก คนที่ไม่เชื่อเรื่องลึกลับ มั่นใจว่าข้อเท็จจริงนี้ได้ไขปริศนาของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแล้ว ตามสถิติ ยิ่งพื้นที่มีการเดินเรือมากเท่าไหร่ ความถี่ในการเกิดอุบัติเหตุและการหายสาบสูญก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย แม้ว่ามันจะสมเหตุสมผล แต่ก็ไม่ใช่ความถี่ของการหายตัวไป ซึ่งเป็นสาเหตุของความลึกลับของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา แต่เป็นการที่ไม่มีคำอธิบายหรือการพบเศษซากเลยต่างหาก สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเป็นที่ตั้งของจุดที่ลึกที่สุดในมหาสมุทรแอตแลนติก นั่นคือมิลวอกกี้ดีป พื้นที่นี้มีความลึกสูงสุดกว่า 8,200 เมตร นี่เป็นจุดที่ลึกที่สุดจุดหนึ่งในพื้นมหาสมุทร แต่ก็ยังเทียบไม่ได้กับร่องลึกก้นสมุทรมาเรียนาที่มีความลึก 1,700 เมตร แต่ระดับความลึกมหาศาลนี้ก็อาจอธิบายได้ว่าทำไมแทบไม่มีการค้นพบเศษซากต่างๆเลย สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเป็นสถานที่ที่มีสภาพอากาศรุนแรงและคาดเดาได้ยาก พายุก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วฉับพลัน แล้วก็หายไปหลังจากนั้นไม่นาน ถ้าคุณกระพริบตาคุณก็อาจพลาดได้ สิ่งนี้อธิบายได้ว่าทำไมจึงแทบไม่มีการส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือเลย นักบินและลูกเรือไม่รู้เลยว่าสภาพอากาศจะเป็นยังไง ในปี 1800 อีกครั้ง เรือ USS Insurgent ทำการลาดตระเวนอยู่ และจอดที่ฐานทัพชายฝั่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะกลับออกสู่ทะเล และนั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่มีการพบเห็นเรือลำนี้ มีรายงานว่าพายุรุนแรงพัดถล่มหมู่เกาะอินดีสตะวันตก ในช่วงเวลานั้น เชื่อกันว่าพายุรุนแรงมากจนอาจทำให้ทั้ง USS Insurgent และ USS Pickering จมลงในเวลาเดียวกัน เช่นเดียวกับ Pickering ไม่มีใครพบเศษซากของ Insurgent เลย ทฤษฎีที่ได้รับความนิยมกล่าวว่าคลื่นยักษ์เป็นสิ่งที่ทำให้เรือและเครื่องบินมากมายหายไป นักวิทยาศาสตร์เรียกคลื่นยักษ์ว่าคลื่นพายุรุนแรง มันเกิดขึ้นเมื่อรูปแบบสภาพอากาศที่แตกต่างกันเกิดขึ้นพร้อมกัน และทำให้เกิดคลื่นขนาดใหญ่อย่างคาดไม่ถึง ซึ่งสูงได้ถึง 30 เมตร พยานบอกว่าคลื่นนี้ดูเหมือนกำแพงน้ำยักษ์ คลื่นเหล่านี้ใช้อธิบายได้ว่าทำไมเรือถึงจมลงอย่างรวดเร็วและไม่ทิ้งร่องรอยไว้เลย จอชัว สโลคัมเป็นกะลาสีที่มีความสามารถมาก เขาเป็นคนแรกที่ล่องเรือรอบโลกเพียงลำพัง แต่น่าเศร้าที่เขาต่อกรกับสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาไม่ได้ ในเดือนพฤศจิกายนปี 1909 สโลคัมได้อำลาภรรยาของเขา และออกเดินทางในฤดูหนาวตามปกติ ไปยังหมู่เกาะอินดีสตะวันตก ภรรยาของสโลคัมแจ้งว่าเขาหายตัวไปหลังจากผ่านไปหลายเดือน โดยไม่มีการติดต่อกลับมาเลย ว่ากันว่าเขามาที่ไมอามี่เพื่อเติมเสบียงก่อนจะหายตัวไปในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ที่นอกชายฝั่งญี่ปุ่น คุณจะพบสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาของมหาสมุทรแปซิฟิก พวกเขาเรียกมันว่าสามเหลี่ยมมังกร ระหว่างปี 1950 ถึง 1954 เรือ9ลำหายไปในบริเวณนี้อย่างไร้ร่องรอย เรือไคโยมารุ 5 ถูกส่งไปตรวจสอบการหายไปโดยไม่ทราบสาเหตุเหล่านี้ และเรือลำนั้นก็หายไปด้วย หลังจากเหตุการณ์นี้ทางการญี่ปุ่นระบุว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นเขตอันตรายและขอให้นักเดินเรือหลีกเลี่ยงบริเวณนี้ ที่พื้นมหาสมุทร สิ่งมีชีวิตที่ย่อยสลายไปได้ปล่อยก๊าซมีเทนที่มีความเข้มข้นสูงที่ติดอยู่ใต้น้ำ ก๊าซนี้จะสะสมได้จนกระทั่ง ตู้ม มันระเบิด ก๊าซพุ่งขึ้นสู่พื้นผิวและปะทุ หากมีเรือลำหนึ่งอยู่ในบริเวณรอยแตกเหล่านี้ น้ำจะหนาแน่นน้อยลงมาก และจะทำให้เรือจมลงอย่างรวดเร็ว โดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่านี่อาจเป็นสาเหตุของการหายไปมากมายในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา แม้ว่าทฤษฎีนี้จะสมเหตุสมผล แต่ก็ดูไม่น่าจะเป็นไปได้มากนัก การสำรวจทางธรณีวิทยาของสหรัฐอเมริการะบุว่าไม่มีการปล่อยก๊าซขนาดใหญ่ที่เชื่อว่าเกิดขึ้นในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาในช่วง 15,000 ปีที่ผ่านมา ในเดือนกรกฎาคมปี 2015 วัยรุ่น2คนหายตัวไป หลังจากออกเรือที่นอกชายฝั่งฟลอริดา มีความลึกลับบางอย่างว่าวัยรุ่น2คนนั้นตั้งใจทำอะไรกันแน่ พวกเขาบอกพ่อแม่ว่าจะไปตกปลา แต่กลับบอกเพื่อนๆว่าจะข้ามไปบาฮามาส หลังจากที่พวกเขาออกไปได้ไม่นาน ก็มีพายุฝนฟ้าคะนองเคลื่อนมาที่บริเวณนั้น แล้วก็ไม่มีใครพบพวกเขาอีกเลย มีการค้นหาเป็นพื้นที่กว้างถึง 24,000 กิโลเมตร แต่น่าเสียดายที่ไม่พบอะไรเลย1 ปีต่อมา เรือของทั้งคู่ถูกพบนอกชายฝั่งเบอร์มิวดา พร้อมกับ iPhone ที่พังไปแล้ว และของใช้ส่วนตัวบางอย่างที่เหลืออยู่ข้างใน หนึ่งในทฤษฎีที่ได้รับความนิยมและมีความแปลกประหลาดที่สุดที่พยายามจะไขปริศนาสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานั้นมาจากชาลส์ แบร์ลิตส์เขายืนยันว่าพื้นที่นี้เป็นที่ตั้งของเมืองแอตแลนติสที่สาบสูญไป ตามความเห็นของเขาเรือและเครื่องบินที่หายไปรวมถึงอุปกรณ์ที่ทำงานผิดพลาดล้วนเกิดจากรังสีของพลังงานที่ปล่อยออกมาจากผลึกพลังงานพิเศษที่ส่งพลังให้กับแอตแลนติสแม้ว่าเรื่องนี้จะฟังดูงี่เง่าแต่ทฤษฎีของแบร์ลิตส์ก็น่าเชื่อถือมากพอที่จะทำให้ผู้คนกว่า 20 ล้านคนทั่วโลกซื้อหนังสือของเขา